ฝนตกครับ สภาพ เปียกไปหมดเลยครับตอนนี้ ดูสิฮะ สวัสดีครับ อี พี นี้มาพร้อมกับการกุมขมับครับ เพราะว่า เรามาพร้อมกับสายฝน ก็หน้าฝนนะครับ มันคุมอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะครับว่า วันนี้จะไปที่ไหนกันบ้างแบบ เปียกไม่เปียก <laughs> ต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณภูพานนะครับ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าตลอดเส้นทางขึ้นภูพานนะครับ มีที่เที่ยวตรงไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็เราสามารถเที่ยวในแบบเอ่อเหมือนฝนจะตกแบบนี้นะครับ <laughs> ได้ที่ ไหนบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรายังอยู่พร้อมๆกันกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งที่หยิบตัวนี้มาวันนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อ เพราะว่ามันเป็นรถผมเอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะฮะวันนี้จะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ก็ลุยเลย
ก่อนจะไปเที่ยวนะครับ ขออนุญาตขายของกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันได้ที่รุ่งเรืองอินเตอร์ทุกสาขานั่นเองนะครับ รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ออกรถง่ายด้วยนะครับ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว ออกได้ทุกอาชีพครับ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ก็สามารถออกรถกับเราได้นั่นเองครับผม
อ่ะเมื่อตะกี้นี้ครับเราขี่เข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ถึง <laughs> แต่สะดุดตรงนี้ก่อนเลยครับ เป็นลานหินแบบ กว้างมากเลยครับ เพื่อนๆ แล้วก็วิวสวยด้วยนะครับ นี่เรามองเห็นแบบภูเขาข้างหลังเห็นไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามาดูด้วยตาตัวเองอ่ะมันจะสวยสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวฮะ ใช้กล้องก็ใช้มือถือนี่แหละ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพยายามจะให้เห็นนะครับ ซึ่งใครที่เคยเข้ามานะครับ ก็น่าจะเห็นวิว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ หน้าฝนคือมันเขียวไปหมดเลยครับ แล้วก็สวยแล้วก็รู้สึกสดชื่นมากเลยครับ มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้แอบเปลี่ยนเสื้อ <laughs> เพราะว่าตอนขี่มาเนี่ยนะครับ ฝนตกครับผมเปียกแล้วก็ลืมเปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่นี่เลยครับ อนุสรณ์สถานเสรีไทยภูพานนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าที่เนี่ยสำคัญยังไงถึงจะเขาเรียกว่าจัดตั้งเป็นอนุสรณ์สถานมีประวัติด้วยนะครับ
ถ้ำเสรีไทยนะครับก็เป็นแหล่งสะสมอาวุธเอาไว้ไปต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับของขบวนการเสรีไทยนั่นเองครับซึ่งมีคุณเตียงสิริขันธ์นะครับก็เป็นหัวหน้าขบวนการสายสกลนครนะครับแล้วก็จุดๆนี้ก็เพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งบริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับแล้วก็ยังต่อไปชมดวงอาทิตย์ตกแล้วก็จุดชมดวงอาทิตย์ขึ้นได้ด้วยนะครับ
ก็พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะมีอนุสรณ์สถานนะครับ เอ่อ เชิดชูนะครับ บุคคลที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ในช่วงนั้นนะฮะแล้วก็ เอ่อจะมีเขาเรียกว่าเป็นประวัตินะครับต่างๆนะครับ ซึ่งพอเดินอ่านดูแล้วก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับ เรื่องบางเรื่องนะฮะก็ใครว่างๆก็มาได้นะครับ มาดู ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จุดที่เราอยู่คือตรงนี้ครับผมจะซิดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆตรงนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมเองผมก็รู้เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีที่เที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเดินเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะเข้าไปที่ถ้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ำนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะเอาไว้เกี่ยวกับแบบวางแผนนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับการต่อสู้ช่วงนั้นนะครับ แล้วก็รวมทั้ง เอ่อ เก็บอาวุธด้วยนะครับ เราจะเห็นภาพตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ นี่ เป็นถ้ำนั่นเองนะครับ ข้างหลังก็เป็นทางเข้าอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่เข้าไปนะ เพราะว่า <laughs> มาคนเดียวครับผม แล้วก็ที่สำคัญ มากไปกว่านั้น เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ ก็เลย ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพไว้ให้ละกันนะครับ ว่าที่นี่นะฮะ ถ้าเข้าไปแล้วมีอะไรบ้างให้ดูบ้างก็ว่างๆแวะมานะครับ ว้าวมาแล้วนะครับ โอ้โห สภาพเปียกนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ เราอยู่กันที่เขื่อนน้ำพุงครับ ขับขี่ออกมาจากถ้ำเสรีไทยอีกสักนิดนึงนะครับ เลยที่ว่าการอำเภอ ภูพานนะครับ ย้อนกลับมาทางกาฬสินธุ์นะครับ มันก็จะเจอกันกับเขื่อนน้ำพุงนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่กันแล้วนะครับ เมื่อกี้ขี่มาครับ กล้องหน้ารถของผมแบตหมดครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นวิวขี่มอไซค์กันแล้ว เพราะว่าวันนี้ผม มาคนเดียว <laughs> นะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพให้ได้ดีที่สุดละกันนะครับ
เขื่อนน้ำพุงนะครับเป็นโครงการพัฒนาไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรกของภาคอีสานเลยนะครับ แล้วก็สร้างจากดินเหนียวแล้วก็หินทิ้งนั่นเองนะครับ สร้างเสร็จเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยแปด ครับผม จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นแหล่งเอื้ออำนวยการต่อการดำรงชีวิตของชาวสกลนครนั่นเองครับ
ฝนตกครับเพื่อนๆ ก็คือคิดว่าวันนี้ทั้งวันนะครับ คงจะตกตลอดนะครับ ผมขออนุญาตเรียก อี พี นี้ว่า อี พี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราอาจจะเที่ยวกันได้ไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขับนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ ไปดูกันว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบที่เที่ยวนะครับ มันมีอะไรบ้างอะไร คือผม ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนะฮะ ดูสิครับ ก็คือเปียกแล้วก็ฟ้าก็ยังคงมืดอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไหนๆเราก็ออกมากันแล้วเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เอ่อ มันคงจะตกเป็นปกตินะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับ คือ เอ่อ เราไม่ ไม่รู้สึกว่าฝนเป็นอุปสรรคของเรา <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ แล้วก็ลุยกันต่อแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะ เพื่อนๆครับ ปรากฏว่า เอ่อ มัน น่าจะ ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็ ผมต้องหยุดรถก่อนนะครับ เพราะว่ามันเปียกมากนะครับ คือขับมาได้ แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้อยู่บนเขาแล้วเรียบร้อยนะครับ มัน น่าจะ เปียกไปหมดเลยครับ ตอนนี้ ดูสิฮะ คือ ดูจากสภาพนะ เมื่อกี้เพิ่งถอดหมวกออกนะครับ <laughs> ไม่ไหว เปียกมากนะครับ ไม่รู้จะไปต่อยังไง
ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับแต่ว่าพอผมขับต่อมาอีกนิดนึงนะครับผมก็เจอสถานที่ที่พักริมทางนะครับตอนแรกเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับกลุ่มสองล้อไร้เครื่องยนต์นะครับมาหลบฝนรออยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่านั่งหลบเป็นเพื่อนกันแล้วกันเนาะ
สภาพ เอาอะไรมาเที่ยว <laughs> เปียกไปหมดเลย
จริงๆแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะหาร้านกาแฟดีๆแนะนำให้หลายคนได้รู้จักกันนะครับปรากฏว่าไม่ต้องหาครับเพราะว่าฝนเนี่ยได้หามาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกาแฟราคาเป็นแค่สิบห้าบาทครับแต่บรรยากาศเนี่ยเต็มที่มากๆเลยครับก็ดื่มด้วยกันผ่านทาง อี พี นี้ตอนนี้เลยละกันนะครับ จากตอนแรกนะครับผมเข้าใจว่าตรงนี้ที่เลี้ยวเข้ามาตอนฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่ที่พักริมทางนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่านั่งคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยปรากฏว่าตรงนี้คือที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เลยกะว่ารอให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยเก็บบรรยากาศมาฝากหลายๆคนกันนะครับ
ตอนแรกว่าจะมาเก็บภาพแบบสวยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ภาพแบบสวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ เพราะว่าฝนเพิ่ง ตก ไป ตกหนักไป <laughs> ตอนตอนนี้ยังตกอยู่นะครับ แต่ว่าเห็นเป็นแบบจะบอกว่าเป็นหมอกไหม ไม่ใช่หมอกครับ แต่ว่าเป็นไอของฝนนั่นเองครับ อยู่ไกลๆนู่นนะครับ ตรงนี้
อันที่จริงแล้วนะครับฝนก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่สำหรับการเที่ยวแบบเราๆนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแบบผมนะครับก็น่าจะชอบอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็วันนี้ทั้งวันครับผมผมเปียกฝนมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็เจอภาพวิวแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะถ่ายต่อไม่ไหว เอาเป็นว่าผมขออนุญาตนะครับ ลาไปพร้อมๆกันกับภาพแบบนี้เลยละกันนะครับ ขอบคุณกับผู้สนับสนุนในทริปนี้ด้วยครับ กับรุ่งเรืองอินเตอร์นะครับ ใครที่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกรุ่นเลยสำหรับ Honda นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ รุ่งเรืองอินเตอร์ทุกสาขาพร้อมให้บริการนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า Fun Ride by รุ่งเรืองอินเตอร์จะพาไปไหนพร้อมกับรถคันไหนกันบ้าง ต้องตามที่นี่เลยแล้วกันนะครับ